เหมือนเชิดสิงโต
ครับ
ตีเหมือนเชิดสิงโตคุณบ้านจริงเชียวเอ้าเอ้ามีคอแห้งคอแห้ง
เมื่อกี้คิดว่าเป็นลิงครับ อ๋อคอแห้ง
เติมน้ำเติมน้ำ
ดื่มน้ำนิดนึง
มีอะไรบอกกัน มีอะไรบอกกันได้เมื่อกี้เขาเดินย่องเหมือนไม่ใช่งานเขาเอง
ครับ
เราเสริมได้ครับ
เออ
ดูแลได้
เหมือนไม่ใช่งานเขาเอง เออมีอะไรช่วยทำอะไรฮะทำอะไรไอ้ มีอะไรเนี่ย
ช่วยช่วยช่วย
อ๋อ โอเค
มิว口渴了，让他先歇一会儿啊。
เออ
好，那看看一下会听中文的粉丝们举手，看一下，ลองดูว่าแฟนคลับที่แบบฟังภาษาจีนครับคุยกับคนที่เราฟังรู้เรื่องครับผมใช่ครับ
คุณคุยกับใครฮะคุณคุยกับใคร อ๋อ เห็นนั่งเงียบหมดไอ้ให้ฉันทำอะไรนะเออ
พยายามมองอยู่ครับถือว่าแบบอันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะมีสะท้อน
ฮะ
reflect เยอะ
ฮะใช่
Okay, for those of you who are not from Thailand, can you guys raise your hands up?
มีไหม ฮะ มีไหม
Anyone here?
ก็ยากเหมือนกันนะถ้าจะเข้ามาตอนนี้
มองไม่เห็นข้างบนครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามแปลแล้วกันนะครับผม
แต่ส่วนมากก็จะดูทางบ้านแหละฮะ
ใครนะ อุ้ย ซึ่งก็คือ
ฮะ
พี่ว่าน
อ๋อพี่ว่าน แล้วมีใครอีกหรือเปล่าครับ
มีไนท์มีไนท์
อ๋อ
อ่า
แล้วคนที่ฝั่งคนไม่รู้เขาว่างมาหรือยังครับ อ่าเราดูนะครับพูดถึงน้องๆแฟนคลับครับน้องๆแฟนคลับ
เดี๋ยวรอติดตามแต่ตอนนี้คุณโชว์ที่ข้อมือคุณก่อน
ครับ
ใส่มาแล้ว
<laughs> พอบอกโชว์ที่ข้อมือข้างหน้าลุ้นเลย ว่ารอบนี้ใส่หรือเปล่า
ครับ
ใส่มาแล้วครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเพราะว่าสร้อยข้อมือแพนโดราเส้นนี้นะฮะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่านี่คือเส้นใหม่อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งเส้น
อีกหนึ่งเส้น
อีกหนึ่งเส้นเพราะว่าเส้นนี้อย่าทำหน้างงสิ
เส้นใหม่นะครับ ใจเย็นน้องเมื่อกี้เหนื่อย
ไปด้วยกันเฮ้ยเราต้องไปด้วยกันสิมิว
เส้นใหม่ ครับ
เพราะว่าเส้นเมื่อกี้ได้ไปแล้ว Top Spender รอบที่แล้ว
อ่าใช่
ครับ
เส้นนี้กำลังตามหาเจ้าของอยู่
ครับ
ว่าใครที่ดูสตรีมมิ่งของเราตอนนี้นะฮะ live streaming ของเราตอนนี้นะฮะแล้วคุณได้จับจ่ายใช้สอยใช้คำว่าจับจ่ายใช้สอย <laughs> เลือกสติกเกอร์สวยๆส่งให้กันอะไรกันตรงนี้ถ้าคุณนะฮะเป็น
อืม ครับ ครับผม ครับ อืม
Top Spender นะฮะในการใช้สติกเกอร์คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะสร้อยข้อมือแพนโดราเส้นนี้ที่ใส่อยู่ในข้อมือของมิวตลอดทั้งงาน
ครับ ครับผม ครับ ครับผมได้ครับ
ติดตามตัวมิวไปตลอดเวลา
โอ้โห
ไม่ว่าเขาจะเข้าหุ่นนะ
อยากได้มากเลยครับ
นี่ก็คุณน่ารักนะ
ครับผม
สร้อยข้อมือเส้นนี้
ครับ
ไม่ได้ไปธรรมดา
ครับ
แต่มีกลิ่นติดไปด้วย เป็นกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวของมิว
ครับ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนชักชวนทุกท่านที่ดูทาง
ครับ
Live on Earth อยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ให้ช่วยกัน
ครับพี่นุ้ยครับเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดนะครับคือสงสารคนแปลด้วยนะครับ คือพูดไปตั้งเยอะแล้วแบบเดี๋ยวคนทางบ้านนะครับเขาดูแล้วแบบแปลไม่ถึง
ใช่
ว่าแบบพวกกลิ่นตัวอะไรเงี้ยไปห้องน้ำอะไรเงี้ยสงสารคนแปลด้วย
ก็ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นก็ได้
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้สิ่งที่มิวพูดถึงนะครับผมก็คือว่า
ได้ฮะ